หางกระเบิด
วุ่นวุ่นข้างใต้นี่เบื้องหน้าจนว่าคุณขึ้น
เอาลูกเนาะ
เอาลองไป
เต้นหนีเหรอ
หืมโมมี่อุ้ยอู้สองแล้ว
เอาออก
นี่ตัวเดียว
ที่สองไป
ตัวเดียวครับ
ที่นี่เราตก
อุ้ยโดดแล้วโดดแล้ว
นี่เดี๋ยวนี้
โอ้ โอ้ยปลานั่นตัวน่ะยี่สกตัวน่ะ
โอ้ย
ฉกฉกแดงคืนเลย
ออก ออกตัวนึงแล้วของแม่สมยี่สก ได้ตัวเดียวนึง
อันนี้มันมีตัวเดียวนี่
สอง
โอ้ย
วุ่นวุ่นกับพี่คนนี้ป่ะ สาม
สี่
ตกหนึ่ง
สกหนึ่งโอ้รอบนี้ครับผม
สอง
พญาที่ส่งสี
มามาเลยครับ โอ้มึงไปกินไม่ได้ตูนวันครับไปกินไข่ครับ มึงสองมันครับผมโอ้ โหหาโตมันตัวบาทเนี่ย
อืมนวล
โอ้นั่นจะไง
ขาดได้ไหม
ขาดในแม่เลยขาดได้หรือแล้วหน้าบูดเลยนะ
ขาดได้ไหม ขาดได้ไหม เดี๋ยวจะมีไฟ
เรียบร้อยครับพี่น้องบาเดียวหาโตเลยครับผม เมื่อกี้วานทางนั้นตื่นมาห้างนี่แล้วนะครับ
เห็นไปเห็นจะเอา
หืม สาววันไปรถครับ
ไปใส่หม้อ
บ่โดด <laughs> รอบนี้โอ้ยเด้เด้อู้สองโอ้โหโอ้โห
บ่โดดคือบ่มี มีบ่ มีอยู่บ่
โอ้โห
มันบ่มีปอตาบ่ทันมี เอามันบ่โดดเด้
สองบ่
อืมบ่สองสามสี่หมดแล้วนี่ เบิ่งครับพี่น้อง <laughs> ถือไงอยู่นี่
คุณน่ะลุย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 
มีแต่ปลาจีนนะพี่น้องโอ้ยถือเป็นหมูเลยครับ
คุณน่ะโอ้
หมูอยู่
งูใหญ่อยู่งูใหญ่อยู่คุณน่ะไปพุ่นแล้ว ยังคือวนมาจังซี่
มันบ่ย้านเฮาดีๆ
สาม
บ่หลุดหา
อืมบรุษหาว่าท่าน
อืม
ส่งสีหนักๆก่อขี้หินมาบ่
ยิงพร้อม
โอ้ขวกวันนึง
เบิ่งครับพี่น้องมาแล้วครับโอ้โห ดอกนี้ โอ้บ่มหาแล้วครับพี่น้อง เบิ่งครับผม
ห้าหกตัวเจ็ดแปดตัว
ไข่มีแต่ปลาจีนนี่ให้ทุกโตเลยนะครับผมนี่ โอ้
เอาอีหยังล่ะ
เบิ่งครับอย่างหน้าเก่าแล้วครับโอ้ยถึงปานนจันทร์ใหญ่แล้วครับมัน
รอบนี้เขาบอก
ยังบ่ขาดครับ ถือมาถือผู้เอาป่าเอาเป็นนะครับพี่น้อง โอ้ยเรียบร้อยครับ วันจิบ่ได้นะครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ยเบิ่งคนปลดป่าครับวันนี้ โอ้
เนี่ยมันว่ามันอีกอยู่เด้อ
แต่นั้นมันเต้นสูงเพิ่นเลย
<laughs>
ในบุกทางออก
แต่มันอยู่ในป่านี่เหล่าไก่
บอบอนบอยู่ดอก
เหล่าหุ่นก็มีได้หน่อย
มันอยู่นอก
นี่เหล่าหุ่นก็มี
มีอยู่บ่
เออ
มีหยังต่อน่ะ
มีตอกับปลา
มีตอที่อยู่หั่น
ปลาก็มี
ปลาบ่อยากปานใดนะแต่ว่าตอนี่มีอีหลี
มีหอดไข่เห็นมันตอด จักสิตาไข่ให้สิหยังไข่แหล้ว
อู้ออกกันนะ อยู่ข้างนอกกันนะครับ
บ่อยากเบิ่งมันเน้นมันบ่มีไฟ
ไปแล้วโยกเนี่ย เออเอาน้องนี่ซะก่อนน้องค่อยไป คือไม่ยกเอาปลาได้ก็ได้มาเอาหอยทอด ก็ว่าเขาเอากัน เจ้าของเขาไปเอาเบิด เขาเรียกว่าเขาจะไปปล่อยไหม
โอ้ข้างแล้ว โอ้ยแย่ข้างแล้วครับ โอ้ ออกเบิดโอ้ โอ้ออกเบิดเอาแหลงท่านมาเนาะมาดิ
เฮ้ยมันเห็นหง
โอ้
ตายแล้วน้องตัวอะไร
มันเห็นหง
โอ้ แหข้างอยู่ยานี่
พี่เดมาอยู่พี่เด ผู้ป้ากระบน
โอ้ยหวานแหของยานี่ข้างงามนี่นะครับ ข้างเสานะครับเมื่อกี้แหออกหลายตัวอยู่นี่
น้องชายเอาบ่เบิด ว่าไปละมนตัวนึงออกแล้ว
ไรมาหน่อยๆโตหลาย
ไรอยู่ได้เหรอมันออกไปแล้วดิ
ปล่อยมาหาข่อยจักโตดู
ปล่อยอยู่บนมาเที่ยวเบิด คอยก็เอาแหไล่ให้ตู้เจ้าได้ล่ะ
เออแม่
<laughs>
นั่นแหละคือแหไป
เพิ่นว่าเอาแหไล่ให้สะดุ้ง
โอ้โหครับพี่น้องมึงครับรอบนี้
ก็ได้ยินว่าจังซั่นล่ะ
ไหนว่าหาตัวบ่ รอบนี้
คักสำรองมึงยาวะนี่
เอาแหไล่ให้
เอา ดึงขึ้นมาเบิ้งครับผม นี่ครับแต้มแรกครับรอบนี้ สองแล้ว
เออจิ้มก้นเข้าไป นี่ขอไก่
ไปหงายดังนั่น
เห็นยี่สุกอยู่นี่บ่
กลางไว้เฮ็ดหยัง
ยกเลยอย่าไปหงาย
เที่ยงบ้านเที่ยงเมืองเพิ่น
สี่ห้าหก เจ็ด
ยี่สุกออกมันบ่
แปดโต
ออกอีหลี
เห็นยี่สุกเต้นอยู่
ปลาเดี๋ยวพี่น้องครับรอบนี้เอาอีกแล้วครับผม
หกเจ็ดตัว
โอ้ปลาจีนไข่
อ๋อมีแต่ตัวเถอะ
นี่ครับเดตัวมันไข่ไข่นี่ โอ้ยครับพี่น้องครับเบิ่งครับถือแหแตละบาทนี่ครับ
จักบัตรบ้อง
บ่บ่เอาสามคน
โอ้ยปลากระสิบน้ำใส่กองมาเนี่ย
เอาสามคนบ่น้อง
เออ เพราะว่าเขาเห็นปลาบึกบ่อนอยู่
โอ้
เขาว่ามันก็เยอะ
บ่แม่นปลาดุกใหญ่ตัว
เยอะ
เดือบ่เนาะเนาะ
ปลายังบ่บ่อนแห้งแห้ง
อืม
แห้งร้อนแห้งดี
ปลาดุกใหญ่นะ
บ่บ่บ่อนเหมือนปลาดุก
หาโล
ปลาบึกที่เหลือตัวหนึงก็บอก
อืม
จักบัตรบ่เอาจัก ร้อยคน เอาบัตรละ มันน้องเนาะ หาซอยกันเด้อเอาร้อยคนเอาจัก เอาบัตรละห้าร้อย ร้อยคน ห่วย มันก็ยังว่าจะได้ตัว ถ้าท่านก็แปดสิบคนได้ทุน เอาเอาสิว่าตัว มือเดียวเนาะบ่ได้ตัวละห้าร้อย
จักเจียวเห็นหยังคันเอาได้ทึ่น
อืม
ภาคเมื่อยเขาบอกจนห้อยเงียบ
หมด
หมด
นี่แล้วปลานิ่มมาตัวหนึงครับกดออกมาเนี่ย
เด้
เสือเหลืองหันว่าจังไดหันเขาใส่ข้าวสารนั่นน่ะตากินอยู่บ่
ไปช่องสุดท้ายไปช่องสุดท้าย
อืมอยู่ข้างหน้านี่
ไอ้
ไปแล้ว
หันเป็นปลาได้บ่
โอ้
มันหาเรื่องอยู่
ช่องสุดท้ายข้าอันเจเลย
อืมดอกนี่
นะจ๊ะ
โอ้ยโอ้ยหมูมี
ก็เป็นเป็นบ้านไปนะ
โอ้ยสองสามโอ้โหดอกนี่
โอ้โหออกไปละ
โอ้ครับพี่น้องครับคุณนะครับ ดาบหุ่นกระถือครับโอ้นวลจันทร์ใหญ่นะครับนางงาน โอ้สอง
นวลให้กิน
โอ้ถือเป็นคู่
เอ้ ยปนว่าจันทร์ขึ้นมาอยู่นอกเบิด โอ้ เจ็ดแปดเส้น
แอบเด็ดแปดเส้นแล้ว บอกว่าแล้วบอกแล้วว่ามาอยู่หลังหนองคายเห็นมาสิเขา
มันไปสักคนแล้ว
มันไปสกลคุณบาท
เอออาปากเบิ่งเลย
ลูกเบาเนาะมันออกไปเบิดเนาะ
บาทสองเลยบ่บาทนี้ แม่เขาสิบ่ได้แบ่งซะบ่บาทนี้เอาท่าเอาท่าหางก็ได้หรอกวะ
ถ้าบอกคือ
ถ้าบอกให้ไปอยู่เสาหัน
อืมรอบนี้มากเลยครับพี่น้องครับ
ศพหนึ่งศพ ศพหนึ่ง
อืม
ศพหนึ่ง
ครับพี่น้องครับเบิ่งครับ
อืมศพเอาโอ้ศพตัวนี้
<laughs> บักเปล่าตัวนี้
ได้ไงก็กินน่ะลูก
เบิ่งครับพี่น้องครับรอบนี้
ห้าตัวเหมือนเดิมครับ
โอ้มีแต่บักแม่ไข่ไว้รอบเนี้ย เบิ่งครับพี่น้องโอ้ทองอ้วนๆเลยครับปลากำลังไข่นะครับ
กินกินเป็นเห็น
ท่านไหนนี่ท่านไหนจะลงไปไรเอาเด้อ
โอ้โห
ไกลมากเส้นทางไกลมากแต่ว่าจะมาลงบอกว่า
อืมออกไปพุ่นเราไปจีนตัวหนึง
เอา
อืม
แม่ก็ว่าเห็น
สะดุ้งน้อยได้สะดุ้งใหญ่ได้หัน
เอ้า
เอาลูกแหนที่ไหน เอาเอาเอานึกมันออก พอดีทั้งสองอันเลย
อุ้ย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 ออกกัน
ออกก็บ่เสียดายปานใด ของบ่ใหญ่ ลุมมันอยู่ลุมบ่ นี่ก็มีแต่ว่า โอ้ยย่านต่ำไม่
ตาตั้มๆอาบน้ำไป
ล่อง คือบนล่องไป ว่ามีจักโต
โอ้ยรอบนี้มิดเลยป่ะเนี่ย
หืม แปดเส้นไปหาปลานิ่นสะดุ้ง เบิดละบ่ ได้สิบ่ได้พอสิบบาท
ได้แค่บาทแล้ว
ก็ได้สามบาท
สามบาท
ไปแก้พุ่นแล้วล่ะ
มิดครับพี่น้องรอบนี้ครับ
ป้ายาแก้
บ่ได้ยังครับ
คนนั้นไปป้าหยาคุณบอก
เออเดี๋ยว
ออกก็ออกต้องขา
แนะนำให้แน่ว่าสิให้ไปไส
โอ้คนนั้นไปแก้
หนึ่งตัวตาเหลือก
<laughs> เดี๋ยวปลานิ่นปลาโปตัวหนึ่งมาครับ